สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับใน AunChun Channel วันนี้ผมจะมาบอกสถานที่เก็บเลเวลตั้งแต่ 170 ถึง 180 โดย dungeon ที่เราจะไปเก็บเลเวลนั้นมีชื่อว่า Ever Heat Lava Stone Awake ซึ่งไอเทมชิ้นนี้มีราคาอยู่ที่ 3 ล้านต่อการลง 1 ครั้ง dungeon นี้เราจะไม่สามารถลงกับปาร์ตี้ได้ เพราะว่ามันเป็น dungeon เดี่ยว และการลง dungeon นี้เราสามารถทำการซื้อใบดันจาก NPC ที่เมืองบัดดี้ไอซ์ดังรูปเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองไปลง dungeon กันเลยดีกว่า เมื่อเรามาถึงหน้า dungeon แล้วเดี๋ยวเราลุยกันเลยนะครับ เมื่อเราเข้ามาภายใน dungeon แล้วนะครับ ให้เราทำการรีด damage ให้เยอะที่สุดเพื่อที่จะฆ่าบอสตัวนี้ภายในเวลา 1 นาทีครึ่งนะครับ ถ้าหมดเวลาแล้วบอสยังไม่ตายเราจะถูกดีดออกมาจาก dungeon เมื่อเราฆ่าบอสตัวแรกได้แล้วนะครับ ให้เราวิ่งไปจนสุดทางเลยนะครับ เราจะเจอบอสตัวที่ 2 หลังจากนั้นให้เราฆ่ามันประตูไฟถึงจะเปิด และเมื่อเราฆ่าบอสตัวที่ 2 ได้แล้ว ให้เราวิ่งตรงไปเพื่อจะไปฆ่าบอสตัวที่ 3 เหมือนเดิม และเมื่อเราฆ่าบอสตัวที่ 3 ได้แล้ว ให้เราวิ่งตรงมาตีประตูไฟให้แตก เราจะเจอบอสตัวที่ 4 เมื่อเราเจอบอสตัวที่ 4 แล้วให้เราตีบอสให้เลือดเหลือประมาณครึ่งหลอด มันจะวาร์ปเราไปที่กองเพลิง เมื่อเราตีบอสจนเลือดเหลือครึ่งหลอดแล้ว บอสจะวาร์ปเรามาที่กองลูกไฟนะครับ สำหรับคนที่งบน้อยๆหรือของไม่ถึง เราจะมีจุดยืนอยู่ประมาณ 3 จุดตามนี้เลยนะครับ เป็นมุมสามเหลี่ยม ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่ชุดบวกเยอะและอาวุธบวกเยอะ แนะนำให้มายืนตีตรงกลางลูกไฟเลยนะครับ และอันนี้คือ EXP ที่ผมได้ต่อการตี 1 ที อีกอย่างมอนมันจะเกิดเรื่อยๆเลย และเมื่อหมดเวลา dungeon แล้วนะครับ เราจะถูกดีดออกมาจาก dungeon เป็นอันว่าจบแล้วนะครับสำหรับการเก็บเลเวลใน dungeon ตั้งแต่ 170 ถึง 180 ถ้าเพื่อนๆ พี่ๆ คนไหนชอบคลิปของผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และคอยเป็นกำลังใจให้ผมใน AunChun Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ